สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าพี่ป้านาอาพี่น้อง เพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมานะคะ บอกเทคนิคในการขายเริ่มขายออนไลน์นะคะ ไม่ว่าวันนี้ก็ในหัวข้อที่แบบว่าสมมุติว่าขายครีมเนาะเออในหัวข้อขายครีมมีคนถามมาเยอะมากว่าพี่นิดเคยขายครีมมานะคะพี่นิดขายยังไงถึงขายดีสต็อกมาสิบ สิบกระปุกห้าสิบกระปุกเนี่ย ก็หมดก็ขายดีนะคะได้ได้ทะลุเป้าได้กำไรดีนะคะสมัยพี่ขายครีมก็ได้กำไรดีเหมือนกันนะได้เป็นหมื่นเลยนะนะคะสมัยขายเปิดบิลขายครีมห้าสิบกระปุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ทองสองวงนะคะตอนขายครีมเนาะอ่าแล้วทีเนี้ย นี่แหละพี่นิดก็เลยจะ มาสร้างตัวตนด้วยการนี้นะคะพี่น้องถ้ามีคนถามมาเยอะไงก็เรารู้สึกว่า เราก็อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาช่วยคนที่เขาเริ่มขายออนไลน์ใหม่ๆนะคะเขายังขายไม่เป็นอยากจะขายหรือว่าใครที่อยากจะขายของออนไลน์ เริ่มต้นขายอะไรดีนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างขายครีมเนาะเออนะคะเราอาจจะมีปัญหาผิวหน้านะคะ วิธีการขายเนียนสำหรับตัวพี่เองนะ จากที่เราได้ประสบการณ์จากเจ้าของแบรนด์สอนมาเนาะเออนะคะก็เจ้าของแบรนด์ก็ตอนปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของโรงงานผลิต ไอ เอเกี่ยวกับครีมเกี่ยวอะไรทุกอย่างแล้วนะคะแต่ก่อนแกเป็นเจ้าของแบรนด์เองนี่ก็ดีใจกับเจ้าของแบรนด์มากนะคะนะคะแล้วขออนุญาตเอ่ยถึงเพราะว่าคุณงามความดีของแกที่สอนเรามาแล้วก็โอ้ยถ้าเราตั้งใจตอนนั้นเราคงจะสำเร็จไปนานแล้วนี่แหละนี่แหละตอนนี้เราเพิ่งมา <laughs> พูดง่ายๆคิดได้อะไรอย่างเงี้ย เออเออนั่นแหละมาเลยค่ะนะคะจะบอกว่าทำได้จริงคุณจะขายตัวเองยังไงถ้าวันนี้คุณเพิ่งเริ่มขายออนไลน์จะไม่รู้เลยอย่าเพิ่งไปโพสต์ขายค่ะคุณก็ขายเนียนไปก่อนเนี่ยสมมติตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมปกติคนเราต้องทาทาครีมเนี่ยทาตอนเช้ากับตอนเย็นใช่ไหม เราก็มาตั้งกล้องแล้วก็อัดคลิปก็ได้นะคะแล้วก็พูดนะคะ อ๋อวันนี้นะคะ นิดก็จะมานะคะทาครีมให้ดูนะคะนิดมีปัญหาเกี่ยวกับอย่างเช่นโอ้ยเป็นสิวค่ะนะคะหรือว่าเป็นฝ้าค่ะหรือเป็นกระนะคะก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะนะคะประมาณกี่กระปุกอะไรก็ว่ากี่ขวดอะไรก็ว่ากันไป เห็น เห็นผลหน้าใสมากเลยค่ะตอนนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายใช้เขาดูก่อนแล้วก็พูดไปประมาณเนี้ยนะคะ วิธีใช้ก็ใช้ทาเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยทาก่อนเช้าหรือก่อนนอนอะไรก็ว่าไปวิธีการใช้เนาะเราต้องรู้วิธีการใช้ด้วยว่าเขาใช้ยังไงเนาะเออ เนี่ยนะคะแล้วก็รีวิวแล้วก็บางทีเราเป็นกระปุกใช่ไหมครีมเราก็จกครีมให้ลูกค้าดูอะนะ ถ้าบางคนอายใช่ไหมก็อย่าเพิ่งเอาหน้าออกกล้องก็ได้เอาแค่มือแล้วก็เสียงเท่านั้นเองว่านี่นะเราใช้แล้วอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะเออนะคะสำหรับใครที่เริ่มอายยังไม่กล้าที่จะออกหน้ากล้องเนาะแต่ไม่ต้องอายค่ะหน้ากล้องก็กล้องก็แค่นั้นเราอยู่หน้าให้ตรงๆแบบเนี้ยแล้วก็มั่นใจพูดไปเลยนะคะ ไม่ได้ยากนะความสามารถนะคะเออนะคะนี่แหละนะคะแล้วก็ทาไปให้ลูกค้าดูทุกวันเนาะจริงๆการเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่ค่ะคนที่ใช้ครีมเนี่ย นะคะหรือว่าสบู่เนี่ยต้องทำให้ลูกค้าดูทุกวันค่ะนะคะจนกว่าจะเห็นผลเรายังไม่ได้ขายหรอกแต่เราจะรีวิวทุกวันอ่ะคุณบอกเลยว่า เพื่อนคุณนั่นแหละเขาจะสนใจทำแบบนี้มันจะขายได้ง่ายพอคุณลุกขึ้นมาทาครีมปุ๊บไม่ต้องอย่าเพิ่งขายไงแล้วทีเนี้ยเพื่อนคุณใน Facebook นั่นแหละที่เขารู้จักคุณอยู่แล้วเขาจะสนใจนี่แหละคุณจะขายได้เลยค่ะนะวิธีนะคะวิธีการนะคะเออนะคะขายตัวเองนะคะเขาเรียกว่าขายเนียนค่ะนะคะ แล้วเพิ่งขายยังเพิ่งมาโพสโป้งๆขายไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ทำแบบนี้รีวิวทุกวันทุกวันพอเขาเห็นสนใจเฮ้ย ใช้ไปสักประมาณหนึ่งเดือนสวยขึ้นเราต้องเปลี่ยนลุคตัวเองทันทีเลยนะวันนี้เราใช้ครีมสวยใช่ไหมเราก็แต่งตัวให้สวยๆแต่งหน้าแต่งผมให้ดูดีโอ้ยมันสวยขึ้นว่ะเฮ้ยมันไปใช้อะไรมาวะอยากรู้ว่ะเฮ้ยนี่จะมีคนมาติดตามคุณเพราะอย่างนี้แหละนะคะเอาไปเอามาเขาก็จะงงเฮ้ยจากที่หน้ามันดำๆหน้ามันขาวขึ้นว่ะจากที่สิวมันเยอะทำไมสิวมันหายไปไหนอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขากำลังมองเราอยู่เราไม่รู้หรอกว่าใครนี่แหละแล้วก็ลุกขึ้นมารีวิวทุกวันห้ามห้ามขี้เกียจค่ะต้องขยันลุกขึ้นมารีวิวสินค้านะไม่ว่าจะขายอะไรค่ะนะคะเราต้องเป็นคนรีวิวตัวเองค่ะนะคะเรานี่แหละเป็นดารานะคะเราเป็นดาราของสินค้าเราเองได้เลยค่ะ โลกออนไลน์สมัยนี้คนดูเขาจะดูที่ คนขายค่ะว่าเขาใช้จริงๆไหมไม่ใช่มาหลอกเขาหรือเปล่าขนาดพี่ขายดีท็อกตอนนี้พี่ไม่ได้กินบางทีพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากขายว่ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้กินเพราะเรากินมาตั้งนานแล้ว เราก็อาศัยพูดว่าเออ เรากินจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ให้นมลูกอยู่ก็เลยไม่ได้กินก็ยังไม่ได้ลดแต่ว่าตอนนี้ยังกลับมาผอมเหมือนเดิมแล้วได้เราก็ดีใจมากเพราะว่าตอนนั้นเรากินดีท็อกไว้ไงผอมได้เยอะเหมือนกันขนาดเราไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็กลับมาผอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะก็ดีใจนะคะเออนั่นแหละนะคะทำแบบนี้นะคะวันหลังก็จะมาทำ รีวิวสบู่ให้ดูเอาที่แบบว่าลูกค้าตกตะลึงไปเลยนะคะ นะคะก็มีสบู่ในห้องน้ำค่ะก็จะเป็นรีวิวพี่นิดเนี่ยค่ะกล้าการันตีถ้าวันนี้คุณเปิดบิลสบู่คุณทำแบบนี้แบบนี้ทุกวันให้ลูกค้าดูค่ะเช้าเย็นเช้าเย็น คุณจะขายดีมากนะคะและที่สำคัญนอกเหนือนะคะ จากที่คุณรีวิวให้ลูกค้าดูทุกวันคุณอย่าลืมแอดเพื่อนนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องหาเพื่อนหากัลยาณมิตรนะคะไปหาเพื่อนนะคะที่ ในเพจอะที่เขาพิมพ์คำว่าสนใจอะนะคะไปเอาตรงนั้นเพราะ ส่วนมากอ่ะเขาก็จะซื้อของออนไลน์หรือว่าคุณหาส่องเอาเองก็ได้ใครที่รู้สึกว่าเขาถ่ายรูปที่ไม่ใช่แอปอ่ะมันก็จะเห็นหน้าสดใช่ไหมหน้าเออหรือคนอายุประมาณสามสิบขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาผิวกันเกือบทุกคนคุณก็แอดมาไว้เป็นเพื่อนนะคะแล้วเขาก็อาจจะซื้อสินค้าคุณก็ได้ใครจะไปรู้นะคะถ้าคุณขยันจริงลูกค้าเห็นก็เห็นหน้าคุณบ่อยๆเนี่ยโหซื้อก่อนใครค่ะทำไมเราถึงทำแตกต่างจากคนอื่นคะในการขายออนไลน์ค่ะ ทำไมเราถึงไม่ได้แต่โพสต์ทำไมเราถึงเอาหลอกมาอัดคลิปทำไมเราถึงมาไลฟ์สดค่ะถ้าวันนี้เรากล้าแตกต่างจากคนอื่นค่ะนะคะ ลูกค้าก็จะซื้อคนนั้นแหละค่ะนะคะเพราะว่า เขาจะเชื่อถือไงเหมือนพี่นิดใช่ไหมสมัยที่พี่ขายดีพี่ออกมาไลฟ์สดบ่อยๆขาย Apple Detox ใช่ไหม พี่ก็ออกมาพูดขายของพี่อย่างเงี้ยแหละพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะซื้อวันไหนแต่พอเวลาผ่านไปเขาก็มาบอกว่าหนูติดตามพี่มานานแล้วนะพี่หนูซื้อสินค้าพี่จากการที่หนูติดตามพี่นะอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกพี่แบบนี้ค่ะนะคะ ทำเองเป็นเองค่ะนะคะแต่ก่อนไม่สอนไม่บอกใครง่ายๆอย่างนี้ค่ะนะคะวันนี้คุณเริ่มทำขายอะไรสักหนึ่งอย่างก็ช่างค่ะ เหมือนที่พินิจนะคะเดี๋ยวก็จะคลิปนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะสำหรับใครที่ขายครีมเนาะโอ้วันนี้พี่ไปแล้วนะแล้วก็จะเดี๋ยวแต่งหน้าต่อเลยค่ะนะเพื่อแบบว่าถ้าเราพูดนานนะคะเวลาเอา KineMaster ใช่ไหมเป็นอัดวิดีโอพี่นิดใช้ KineMaster เนาะมันก็ จะ reset นานถ้าจริงๆอ่ะเขาให้แค่สามวินาทีขึ้นไปอ่ะหรือสิบห้าวินาทีถ้าช่อง YouTube ใช่ไหม มันจะได้ reset ไวๆอะไรเงี้ยนี่คือกันแดดนะคะนี่สมมติว่าคุณขายกันแดดใช่ไหมอ่าแถมให้แถมให้นะคะเอาไปใช้ถ้าขายไม่ดีมาเตะพี่ได้เลยค่ะนะคะให้ทำทุกวันทุกวันค่ะนะคะไม่ใช่มีแต่โพสต์ขายพี่เป็นคนหนึ่งที่ลองกับตัวเองทุกอย่างขายของเนี่ยนะคะ ลองจนกว่าจะรู้ว่ามันขายดีจริงไหมถ้ามันขายกันแดดใช่ไหมคะคุณก็ต้องเอาหน้าเนี่ยแบบเนี้ยให้ลูกค้าดู แล้วก็รีวิวไป ทำไปคิดว่าฉันต้องขายได้ขายดีคิดอยู่ในใจแค่นั้นแหละนะคะแล้วก็ลงมือทำทุกวันอย่างเงี้ย อืม มาทาให้เขาดูนะคะ อ่าแล้วก็ยิ้มแย้มไปด้วยนะคะคุยกับลูกค้าไปด้วยนะคะเขาเขาไม่คุยกับเราก็ไม่เป็นไรเราก็คุยไปคนเดียวไม่เป็นไรนะคะ ที่สำคัญเราโฟกัสที่สินค้าเราค่ะนะคะว่าเราเป็นแม่ค้าเนาะอืม เห็นไหม อันนี้เป็นกันแดดนะคะซื้อในเซเว่น ไม่ขายนะคะ ไม่ได้มาขายมาสอนค่ะรีวิวสินค้าใครที่คิดว่าทำไมวะกูขายมาหลายอย่างแล้วทำไมกูไม่ปังขายไม่หมดสักทีทำไมถึงจะขายหมดขายดีนะมีคนมาถามพี่มาพี่ก็เลย ออกมาสร้างตัวตนมาสอนให้นะคะระยะเวลาสองปีก็มีประสบประสบการณ์ในการด้านการขายออนไลน์พอสมควรใครอยากจะเอาไปทำก็ไปปรับทำเอากับตัวเองค่ะนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงอ่ะพี่จะอยู่ที่เดิมไม่ได้ค่ะนะคะพี่จะ ฟังเสียงคนอื่นไม่ได้พี่ฟังเสียงหัวใจพี่คนเดียวค่ะนะคะ วันนี้เหมือนกันทุกคนอยากจะมีเงินใช่ไหม เอามันตรงๆไปเลยโฟกัสที่เงินนะคะไม่พูดอ้อมค้อมนะคะ นะคะ โฟกัสที่เงินใช่ไหมคุณอยากจะมีเงินนะคะ นี่แหละก็ไปหาเอาสินค้าตัวไหนที่มันคุณชอบคุณรักคุณหลงมันน่ะนะคะคุณอยากจะใช้น่ะ คุณมีปัญหาตรงไหนในผิวอ่ะ ในชีวิตคุณน่ะนะคะคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน อยากจะดวงดีก็ต้องใช้ในสิ่งที่มัน มงคลแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง มันก็จะมีเงินขึ้นมา ว่ามีผู้ใดเป็นมาตั้งแต่เกิดดอกพี่น้องเอ้ยหัดเอาทั้งนั้นล่ะพี่น้อง ฝึกเอาหัดเอาจ้านะคะ อย่างน้อยนะคะ มีเงินไว้เลี้ยงเราตอนแก่ก็ยังดีค่ะนะคะ จะได้สบายนะคะ ไม่ต้องไปหวังลูกหลานดอกพี่น้องเอ้ยนะคะ เราหาไว้เลี้ยงเราเองนี่แหละ เขาก็มีภาระของเขาคือกันแหละไปหวังแต่ลูกแต่หลานมันบ่ได้ดอกนะคะ เราต้องทำไว้เลี้ยงเราเองค่ะ ไม่ต้องไปรอว่าสักวันลูกจะเลี้ยงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้เงินก็ต้องนี่แหละ ไปเรียกหาสินค้าเอาค่ะนะคะ อยากจะขายตัวไหน ยิ้มก่อนค่ะ ยิ้มแล้วก็ทานะคะ วิธีการทาแก้มนะคะ เออนะคะ มีใครอยากรู้ไหมไม่ ไม่ไม่รู้ว่ามีใครอยากรู้ไหมแต่จะมาสอนนะคะ บางคนอาจจะแต่งหน้ายังไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องอายค่ะ แต่งหน้าแล้วก็มันทำให้เรา มั่นใจขึ้นนะคะ นอกจากมันจะสวยแล้วมันจะทำให้คุณตัวคุณเองเลยเห็นหน้าคุณแล้วจะไปกูสวยจังเลยวะเฮ้ยมั่นใจแล้วทีนี้ฮะ แต่ก่อนพี่นี่จะมาแต่งหน้าอะไรนะคะ ขอบคุณครูสิตามากๆเลย <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โอ้เดินไปไหนมาไหนพี่น้องมีความสุข เดินไปไหนมาไหนมีแต่คนชมว่าสวยขึ้นนะเฮ้ย แม่ค้านี่ยอมจ่ายเงินเลยใครชมว่าสวยเนี่ยหาอะไรอย่างนี้นะคะ คุณเจ้าก็ได้นะ <laughs> มามาขำๆมายิ้มให้พระเจ้าเบิ้งมาทำให้พระเจ้าขำๆเนอะนะคะ นี่นะคะ นอกจากเราจะไปได้อยากได้เงินลูกค้าเนี่ย เราต้อง หาความสุขให้ลูกค้าด้วยเขาจะได้ตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ ถ้าไหนล่ะของพี่ เอาแปรงก่อนนะ จริงๆมันจะมีสีไหนไม่รู้ให้เรากรีดเนี่ยกรีดด่างเราตรงเนี้ย เบาๆมันเข้มไง จริงๆเขาเขียนก่อนแล้วค่อยเติมนี่เราก็แค่ เติมดั้งให้เรามีดั้ง ลูกคอยก็ได้จะเห็นอย่างหนอกฮึ <laughs> นี่แหละอยู่กับลูกเนาะคะโค้ชพี่นิดก็อยู่กับลูกสองคนไปซีภาษาเนี่ยพี่น้อง เออนะคะ นี่ เอาเบาๆก็ได้นะคะ ค่ะ ไม่ต้องถึงกับแต่งหนักจัดหนักอะไร แต่ว่าเอาแบบหน้าใสเบลๆอะไรอย่างเงี้ยสายเบลอะไรนะ เออนะคะ แล้วก็มาคุณชอบสีไหนอ่ะนะคะ เอาเข้มๆก็ได้นะคะ นี่ที่ดวงตา เอาให้บางคนเบ้าตาแต่ละคนไม่เหมือนกันโค้งๆไปนะคะ กินข้าวกันหรือยังพี่น้อง อ่านะคะ นี่ ทำไมผู้หญิงต้องสวยไม่ว่าคุณจะหุ่นแบบไหนไม่เกี่ยวกันก็ต้องสวยค่ะนะคะ สวยไว้ก่อนนะคะ แม่ค้าออนไลน์ต้องมั่นใจค่ะนะคะหรือว่าคุณขายอะไรก็ช่าง แต่ก่อนพี่นี่ก็ไม่แต่งหน้าแต่งตาไม่ไม่ไม่สนใจตัวเองด้วยซ้ำพันรูเวลาผ่านไป แก่ว่ะไม่แต่งหน้าก็โหว่าตัวเองนะไม่ได้ว่าใครนะเนี่ย ว่าตัวเองเนี่ยแก่ทั้งเลยอะไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเราอยากสวยอ่ะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ต้องสวยใช่ไหมแต่ก่อนว่าทำไมเขาต้องพูดว่าแม่ค้าออนไลน์ต้องสวยดูดีโดดเด่นเนาะไม่รู้ก็ปล่อยให้ตัวเองเป็นโทรมเป็นอีแก่ อยู่บ้าน ปล่อยให้ตัวเองเป็นอีแก่อยู่บ้านอยู่ได้อะไรอย่างนี้นะคะเอาไปเอามาเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวเองค่ะนะคะ เพราะถ้าวันนี้เราสวยนะคะ ถ้าสามีเทเรานะคะเราก็มั่นใจได้เลยว่าเราหาผัวใหม่ได้ <laughs> นะคะไม่ใช่นะคะพูดถึงนะคะแต่เขาไม่เทกันแน่นอนค่ะนะคะ <laughs> หมายความว่านะคะเออนะคะ นั่นแหละนะคะก็ไปแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะขายดีขายปังๆนะคะ แล้วก็ขายดีขายง่ายนะคะหมดไวๆว่าจะขายครีมแบบไหนก็ช่างในโลกใบนี้นะคะ ก็ขอให้ขายเฮงขายปังกันทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า โค้ชพี่นิดไปแล้ว